บทที่ 4 คืนนี้เป็นอีกคืนที่ลลินาไม่ได้ทำงานแปลนิยายโรแมนต์เพราะสำนักพิมพ์ยังไม่ได้ส่งต้นฉบับเรื่องใหม่มาให้ หลังจากคุยกับนภสรเรื่องการแสดงคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายของการประกวด Thailand The Idol ที่ทั้งสองมั่นใจว่ายังไงเสียกลทีก็เป็นแชมป์ในปีนี้อย่างแน่นอน แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะกดจองบัตรกันได้ทันหรือไม่ เพราะแฟนคลับหลายคนต่างแย่งกันจองบัตรรอบนี้ แต่นภสรก็มั่นอกมั่นใจว่าจะจองได้ทันอย่างแน่นอน เมื่อวางสายจากนภสรแล้วลลินาก็เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ สายตาเหลือบไปเห็นนิยายโรมานเล่มที่เธอแปลเรื่องก่อนหน้านี้ ซึ่งทางสำนักพิมพ์จะส่งมาให้ทุกครั้งหลังตีพิมพ์และวางจำหน่ายแล้ว หน้าปกนิยายยังคงเป็นภาพวาดหนุ่มตาน้ำข้าวประเภทหล่อล่ำกล้ามบึกผิวแทนเหมือนเคย แต่ครั้งนี้แปลกไปตรงที่พอเห็นปกนิยายลลินากลับไปนึกถึงพีมขึ้นมาเสียได้ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่หนุ่มกล้ามใหญ่โตแบบกล้ามปู แต่ก็ดูคล้ายๆพระเอกหน้าปกพวกนี้ ซึ่งตรงกันข้ามกับหนุ่มสวยแบบที่เธอและสาวๆสมัยนี้ชื่นชม ทว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าพีมนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกอบอุ่นเข้าถึงง่าย ดูเป็นมิตร ไม่ว่าใครได้อยู่ใกล้ๆก็รู้สึกสบายใจไม่เกรง เขาเป็นเหมือนเพื่อนข้างบ้านที่สามารถพูดคุยได้อย่างสนิทใจ หากฝรั่งมีสำนวน girl next door อันหมายถึงหญิงสาวที่มีบุคลิกเป็นมิตรอบอุ่นเข้าถึงง่าย พีมก็คงจะเป็น boy next door ทำนองนั้นเลย คิดไปคิดมาลลินาก็ฉุกใจขึ้นมาว่า แล้วเหตุใดเธอถึงต้องมาคิดเรื่องของพีม ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอเคยคิดถึงแต่หน้าของกลทีเท่านั้น เวลาแปลนิยายก็มักจะจินตนาการว่ากลทีคือพระเอกของเรื่อง แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเธอจะแวบไปคิดถึงใบหน้าของพีมขึ้นมาแทน เพื่อเป็นการทำให้ตัวเองเลิกคิดเรื่องของพีม หรืออาจจะคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่นๆอีก ลลินาเลยตัดสินใจลงไปที่ครัวทำขนมหวานสำหรับไปวางขายที่ร้านของเกวลินแทน สายๆของวันรุ่งขึ้นลลินาก็นำพานาคอตต้าสตรอเบอรี่มาให้เกวลิน ซึ่งคอยดูช่วยเกวลินดูแลร้าน เพราะวันนี้เป็นวันหยุด ลูกค้าทยอยเข้าร้านตลอดเวลา จนกระทั่งช่วงบ่ายเมื่อลูกค้าเริ่มซาลง กระดิ่งที่แขวนไว้ที่ประตูก็ส่งเสียงดังกรุงกริ๋ง พอเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นว่าเป็นพีม เดินเข้ามาในร้าน เรือนกายที่สูง 180 กว่าเซนติเมตรของเขานั้น เกือบจะถึงกรอบประตูกระจกของร้านเลยทีเดียว วันนี้เขาสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินพอดีตัวกับกางเกงยีนสีเข้ม ไม่ว่าใครมองแวบเดียวก็รู้ว่าพีมเป็นชายหนุ่มที่ชอบออกกำลังกาย เพราะกล้ามแขนที่โผล่พ้นเสื้อยืดออกมานั้น บ่งบอกได้เป็นอย่างดี ดีจังครับที่วันนี้คุณนุ่นอยู่ที่ร้าน เขาเอ่ยพร้อมเปิดรอยยิ้มกว้างเมื่อเดินตรงมาหาเธอ มีอะไรให้ช่วยเหรอคะ อ๋อ เปล่าหรอกครับ พอดีทีมงานฝากซองค่าถ่ายทำรายการวันก่อนมาให้คุณนุ่น เขายื่นซองให้เธอแต่ลลินาไม่ได้ยื่นมือออกไปรับ ไม่ต้องให้ค่าจ้างหรอกค่ะไม่ใช่งานที่หนักอะไรเลยแถมฉันทำหน้าที่ไม่ค่อยดีด้วยซ้ำ ไม่ได้ครับทีมงานฝ่ายบัญชีเขาจัดการมาแล้วยังไงก็ต้องรับนะครับเขายังคงยื่นซองค้างไว้อย่างนั้นสุดท้ายลลินาก็จำต้องรับเอาไว้ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวให้ฉันเลี้ยงเครื่องดื่มกับขนมนะคะห้ามปฏิเสธด้วยค่ะลลินาเลยต้องมัดมือชกเขาบ้างและผายมือให้เขาไปนั่งที่โต๊ะริมกระจกมองเห็นสวนหย่อมของร้านตัวเดิมที่เขาเคยนั่งพิมพ์เขาทำตามที่เธอบอกด้วยรอยยิ้มเหมือนจะยินดีที่โดนเธอมัดมือชกเช่นนั้นแล้วลลินาก็เดินมาที่เคาน์เตอร์ชงเครื่องดื่มซึ่งมีเกวลินคอยส่งยิ้มล้อเลียนอยู่แต่ไม่ได้พูดอะไรซึ่งท่าทางแบบนี้แหละลลินารู้ดีว่าหากพิมพ์ลุกออกจากร้านไปเมื่อไหร่ละก็เกวลินต้องรับบททนายมาซักไซ้ไต่ถามเธออย่างแน่นอนเมื่อนำกาแฟและพานาคอตต้าสตรอเบอรี่มาเสิร์ฟให้เขาแล้วพิมพ์ก็ดื่มกาแฟและกินขนมด้วยท่าทางที่คนทำอย่างเธอยังอดปลื้มไม่ได้แถมเขายังมีคำชมตามมาเป็นระยะระยะอีกด้วยขนมนี่อร่อยจังนะครับคุณนุ่นมีฝีมือดีมากคุณชมมากขนาดนี้เดี๋ยวฉันก็ตัวลอยแล้วล่ะค่ะลลินาเอ่ยแย้งเพราะรู้สึกว่าพิมพ์จะชมเธอมากเกินไปซะแล้วแต่พิมพ์กลับหัวเราะออกมาเบาๆคนมีฝีมือทำอร่อยก็ต้องชมสิครับอ้อผมมีอีกอย่างจะให้คุณนุ่นครับเขาเอ่ยก่อนจะยื่นบางอย่างให้เธอบัตรเข้าชมการแสดงรอบสุดท้าย Thailand The Idol ครับคราวนี้ลลินาตาลุกวาวปกปิดอาการดีใจของตัวเองไม่มิดเลยทีเดียวโดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าบัตรนั้นมี2ใบสำหรับน้องคนนั้นอีกคนนะครับเพราะปกติเห็นไปดูด้วยกันตลอดคุณพีมขอบคุณมากเลยนะคะคุณใจดีจังเลยให้บัตรมาเผื่อน้องสอนด้วยลลินาไม่รู้ว่าจะขอบคุณพีมอย่างไงดีกับความใจดีความใส่ใจคนรอบข้างของเขาพีมไม่ได้ให้บัตรเธอคนเดียวแต่ให้มาถึง2ใบเพราะรู้ว่าเธอไปดูการแสดงกับนภสรตลอดถือเป็นคำขอบคุณจากผมนะคะที่คุณนุ่นไปช่วยถ่ายทำรายการในวันนั้นเขายิ้มกว้างให้อีกครั้งและยังเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เหมือนกับบรรยากาศรอบข้างดูอบอุ่นสว่างไสวเหมือนทุกครั้งที่พีมยิ้มเป็นรอยยิ้มที่ลลินาปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเวลาเห็นแล้วรู้สึกดีแค่ไหนวันนั้นกว่าพีมจะลากลับเขานั่งอยู่ที่ร้านพักใหญ่และเป็นจังหวะที่ร้านกำลังปลอดลูกค้าลลินาเลยมีเวลานั่งคุยกับเขาซึ่งพีมก็สามารถชวนเธอคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้โดยไม่ทำให้รู้สึกกระดากหรือลำบากใจแต่อย่างใดเป็นอีกครั้งที่ตอกย้ำว่าพีมเป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่เกรงหรือต้องกังวลในเรื่องใดๆทั้งนั้นและเมื่อพีมออกจากร้านไปแล้วเกวลินก็เดินเข้ามาแซวทันทีคุณพีมเขาน่ารักเนาะดูสิรู้ว่านุ่นชอบไปดูคอนเสิร์ต Thailand The Idol ก็ยังอุตส่าห์หาบัตรมาให้ทั้ง2ใบแถมยังเป็นธุระเอาเงินค่าจ้างมาให้อีกเขาลงทุนทำขนาดนี้แล้วจะบอกว่าเขาไม่สนใจนุ่นนี่พี่ว่าให้อมพระมาพูดพี่ก็ไม่เชื่อแล้วล่ะแหมพี่ลินก็พูดเกินไปค่ะคุณพีมอาจจะแค่ผ่านทางนี้อยู่แล้วก็ได้ก็เลยอาสาทีมงานมาให้อีกอย่างเขาก็เป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์รายการด้วยก็คงจะรับเป็นธุระเสียเองทีมงานจะได้ไม่ต้องลำบากไงคะจ้า หาข้ออ้างมาลบล้างไปได้เรื่อยๆอะเนอะ พี่สะใภ้ลากเสียงยาวเหมือนจะบอกว่าไม่เชื่อที่เธอพูดเลยสักนิด ลลินาเองก็จนใจที่จะหาคำพูดไหนมายืนยันให้เกวลินเชื่อว่าพีมไม่ได้สนใจเธอเป็นพิเศษ เพราะเธอคิดมาตลอดว่าคนที่อยู่กลางแสงไฟอยู่ในวงการอย่างเขาหรือดาราคนอื่นๆจะมาสนใจคนธรรมดาที่เป็นเหมือนแฟนคลับตามคลั่งไคล้ดารานักร้องอย่างเธอได้อย่างไรแม้เธอจะตามกรี๊ดตามชื่นชมกลทีแต่เธอก็รู้ตัวดีว่ามันเป็นแค่เพียงความสุขเล็กๆน้อยๆของคนเป็นแฟนคลับที่คนไม่เคยเป็นแฟนคลับดาราหรือนักร้องคนไหนจะมาเข้าใจได้ แต่ถ้าจะถามว่าตามชื่นชมแล้วคิดอยากให้เขาหันกลับมามองมาสนใจเป็นพิเศษไหมเธอตอบได้เลยว่าไม่เพราะแค่พาตัวเองไปอยู่รวมกับแฟนคลับทุกๆคนไปให้เขาเห็นว่ามีคนรักเขามากแค่ไหนเพียงเท่านั้นลลินาก็มีความสุขแล้วไม่ได้คิดจะได้รับผลตอบแทนมากกว่านั้นเลยสักนิดลลินาบอกตัวเองอย่างนั้นแต่ตกกลางคืนใบหน้าของพีมตอนยิ้มดีใจที่ได้เจอเธอและตอนที่เขามีท่าทีสนอกสนใจขนมที่เธอทำกลับมาลอยวนเวียนอยู่ในหัวไม่ยอมจางหายไปไหนจนหญิงสาวต้องหยิบโทรศัพท์มาเปิดดูคลิปการแสดงของกลทีในสัปดาห์ที่ผ่านมาแทนการเห็นหน้าพีมในห้วงความคิดพอดูจบก็โทรหานพศรเพื่อบอกว่าบัตรชมการแสดงรอบสุดท้ายนั้นเธอได้มาอยู่ในมือแล้วเพื่อนสาวต่างวัยร้องกรี๊ดด้วยความดีใจออกมาจนเธอต้องเลื่อนโทรศัพท์ให้ออกห่างจากหูแต่กระนั้นก็ไม่ได้นึกรำคาญหรือว่าอย่างไรเพราะรู้ดีว่านพศรนั้นดีใจมากแค่ไหนการแสดงคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายของการประกวด Thailand The Idol ถูกจัดขึ้นที่ฮอลล์ของห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางกรุงเพื่อความสะดวกที่เหล่าบรรดาศิลปินดาราในวงการจะมาร่วมงานด้วยได้หน้างานจึงคลาคล่ำไปด้วยเหล่าแฟนคลับของศิลปินเหล่านั้นและแฟนคลับของผู้เข้าประกวดที่ต่างแต่งตัวแต่งหน้ากันมาอย่างเต็มที่ไม่นับรวมป้ายผ้าป้ายไฟต่างๆที่ตระเตรียมมากันอย่างดีลลินากับนพศรมาถึงหน้างานเร็วเหมือนเคย ยืนดูทั้งเหล่ากองเชียร์และเหล่าศิลปินรับเชิญที่กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆรวมถึงให้สัมภาษณ์กับทีมงานการประกวดของช่อง 37 ซึ่งพีมเป็นพิธีกรหลักและยังเป็นพิธีกรผู้ช่วยผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่คอยเดินไปสัมภาษณ์กลุ่มแฟนคลับกลุ่มต่างๆกลุ่มไหนที่แต่งตัวมาเหมือนกันมีป้ายไฟและอุปกรณ์เชียร์มาพร้อมพรั่งก็จะถูกสัมภาษณ์กลุ่มอื่นๆก็ส่งเสียงเชียร์กรี๊ดกราดอยากถูกสัมภาษณ์บ้างบรรยากาศหน้างานจึงมีแต่ความรื่นเริงสนุกสนานและในตอนที่กำลังยืนดูกลุ่มแฟนคลับกลุ่มใหญ่ของกลทีถูกสัมภาษณ์อยู่นั้นเอง เมื่อพิมพ์สัมภาษณ์เสร็จจู่ๆชายหนุ่มก็เดินตรงมาหาลลินาและนภสรแสงไฟจากทีมงานทำให้พื้นที่ตรงที่เธอยืนอยู่นั้นสว่างขึ้นมาทันทีกลายเป็นจุดสนใจของแฟนคลับกลุ่มอื่นๆในแบบที่เลี่ยงไม่ได้ลลินาใจเต้นรัวเพราะไม่อยากเป็นจุดสนใจของใครแม้ครั้งนี้พิมพ์จะส่งยิ้มมาให้เหมือนเคยแต่เธอกลับไม่รู้สึกสบายสบายหรือไม่เกร็งเหมือนทุกครั้งที่อยู่กับเขาอีกแล้วเพราะไม่ใช่เขาเพียงคนเดียวแต่ยังมีตากล้องทีมไฟเดินตามมาด้วยและเมื่อพิมพ์เอ่ยถามพร้อมกับยื่นไมค์มาตรงหน้าเธอและนภสรลลินาก็เหมือนจะติดอ่างกระทันหันพูดอะไรไม่ออกสวัสดีครับวันนี้มาเชียร์ใครกันครับพิมพ์เปิดคำถามมาอย่างนั้น ลลินาอึ้งไปแล้วพูดไม่ออกแม้พิมพ์จะพยายามพยักหน้าให้เธอเบาๆเพื่อเป็นการเรียกสติและให้เธอตอบคำถามแต่หญิงสาวก็พูดไม่ออกอยู่ดีดีแต่ว่าได้นภสรมาช่วยเอาไว้ได้ทันสาวอวบคลี่ผ้าพันคอที่สั่งทำมาเป็นพิเศษออกมากางทันทีแหมก็ต้องเชียร์กลทีนะสิคะเห็นไหมเราสองคนน่ะมีผ้าพันคอมาด้วยพี่นุ่นกางผ้าเลยค่ะ ไม่เพียงช่วยเธอตอบคำถามนภสรยังหันมาพยักพเยิดชวนเธอคลี่ผ้าพันคอที่อีกฝ่ายเพิ่งจะสั่งมาให้ก่อนมาถึงงานและเพิ่งส่งมาให้เธอตอนมาถึงงานนี่เองลลินาเลยรีบรับลูกโดยการกางผ้าพันคอออกแล้วส่งยิ้มให้กับพีมแล้ววันนี้คิดว่าตำแหน่งแชมป์จะเป็นของใครครับ พีมเอ่ยถามมาอีก ต้องเป็นกลทีอยู่แล้วค่ะ เพราะกลทีคะแนนนำมาตั้งแต่สัปดาห์แรก เขาไม่ทำให้แฟนคลับอย่างพวกเราผิดหวังแน่นอน นภสรยึดบทสนทนาไปเสียเอง เพราะเห็นแล้วว่าลลินายังคงยืนอึ้งอยู่ แม้จะยิ้มออกมาแต่ก็เป็นยิ้มที่เรียกกันว่ายิ้มแย่ๆ เหมือนกำลังคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร ทราบใช่ไหมครับว่าคืนนี้จะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้ไปร่วมทริปกับผู้ชนะของเราในการประกวดในปีนี้ด้วย คิดว่าจะได้เป็นผู้โชคดีไหมครับ แน่นอน ฉันต้องเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแน่ๆค่ะ คอยดูนะคะ แล้วนภสรก็ยกมือขึ้นทำท่ากำหมัดด้วยความมั่นอกมั่นใจ พีมเอ่ยขอบคุณแล้วเดินไปสัมภาษณ์กลุ่มอื่นๆต่อ เมื่อเขาเดินจากไปแล้วลลินาก็ได้ยินเสียงซุบซิบที่จงใจให้เธอกับนภสรได้ยินดังขึ้นมาทันทีไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเป็นพิเศษไม่เห็นจะน่าสัมภาษณ์เลย เมื่อหันกลับไปมองต้นเสียงก็เห็นว่าเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยคนหนึ่งกำลังยืนรวมๆตัวอยู่กับเพื่อนกลุ่มใหญ่ ซึ่งทุกคนล้วนถือป้ายไฟชื่อกลทีอยู่ในมือลลินาเห็นอย่างนั้นก็เลยชวนนภสรเดินเข้าไปในฮอลล์เพราะไม่อยากได้ยินคำพูดว่าร้ายอีกแล้ว เมื่อเดินเข้ามาถึงที่นั่งลลินาก็รู้สึกคาดไม่ถึง เพราะบัตรที่พิมพ์ให้นั้นเป็นที่นั่งที่ใกล้เวทีมาก เรียกได้ว่าอยู่หลังแค่แถวที่นั่งเหล่าดาราศิลปินเซเลบเท่านั้นเอง เธอไม่คิดมาก่อนว่าพิมพ์จะหาบัตรพิเศษให้เธอขนาดนี้ พี่นุ่น ได้บัตรมาได้ยังไงเนี่ย หูยที่นั่งใกล้เวทีมาก โอ้ยแบบนี้เรากินคอแห้งแน่ แล้วคิดดูนะ ถ้าเขาประกาศชื่อว่าเราเป็นผู้โชคดี ได้ไปร่วมทริปกับกลที เราจะได้ขึ้นเวทีไปได้ง่ายแค่ไหนเนี่ย นภสรมีท่าทีตื่นเต้นมาก ทำท่าเหมือนอยากจะกรี๊ดแต่ก็ไม่กล้ากรี๊ดออกมา เพราะเกรงใจเหล่าศิลปินคนดังที่นั่งอยู่ด้านหน้าเธอ ในตอนนี้ลลินานึกเสียใจอยู่นิดหน่อย ตรงที่เมื่อตอนที่พีมยื่นไมค์มาสัมภาษณ์เธอ เธอควรจะตอบคำถาม และแสดงสีหน้าท่าทางให้ดูว่าตื่นเต้นกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน ไม่ควรให้นภสรต้องรับหน้าไปคนเดียวแบบนั้น ถ้าหากได้เห็นเทปสัมภาษณ์ เธอคงทำหน้าตื่นกล้องจนหน้าตลกอย่างแน่นอน ฉันขอโทษนะคุณพีมแทนที่จะช่วยคุณให้มากกว่านี้ หญิงสาวนึกขอโทษพีมอยู่ในใจ ตั้งใจว่าจะหาทางขอบคุณเขาให้ได้ การแสดงคอนเสิร์ตในคืนตัดสินหาผู้ชนะการประกวด Thailand The Idol สนุกสมกับเป็นรอบสุดท้าย ทุกคนส่งเสียงเชียร์กันดังสนั่น ผู้เข้าประกวดที่เหลือ 5 คนต่างร้องเพลงและแสดงบนเวทีอย่างสุดฝีมือชนิดไม่มีใครยอมใคร และเมื่อถึงเวลาที่จะกดโหวตได้เป็นช่วงสุดท้ายแฟนคลับในฮอลล์ต่างหยิบมือถือขึ้นมากดกันเป็นมือระวิง เมื่อวินาทีสำคัญมาถึง พิธีกรประกาศผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 รองชนะเลิศอันดับ1 และผู้ชนะเลิศในปีนี้ซึ่งก็คือกลที เสียงเฮและเสียงกรีดร้องด้วยความดีใจก็ดังขึ้นถล่มทลาย แฟนคลับต่างลุกขึ้นมาปรบมือส่งเสียงกรี๊ดกราดดังสนั่น รางวัลสำหรับกลทีในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่กว่าผู้ชนะในปีอื่นๆที่เคยได้รับ เพราะนอกจากจะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดช่อง 37 เป็นเวลา 5 ปีแล้ว เขายังได้คอนโด 1 ห้อง รถยนต์ 1 คัน พร้อมเงินรางวัลจำนวนถึง 7 หลัก และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่แฟนคลับของกลทีต่างรอคอย นั่นก็คือการประกาศรายชื่อผู้โชคดี 10 คนที่ทุ่มโหวตให้กับเขา และจะได้ไปร่วมทริปเนปาลด้วยกัน ตอนที่พิธีกรเริ่มสุ่มรายชื่อผู้โชคดี นภสรกับลลินาต่างยกมือขึ้นพนม แล้วภาวนาให้ตนเป็นผู้โชคดี จนกระทั่งประกาศมาถึงรายชื่อคนที่ 9 ซึ่งเป็นชื่อของนภสร สาวอวบก็กรีดร้องด้วยความดีใจจนสุดเสียง ผวามากอดลลินาแน่นก่อนจะรีบเดินขึ้นไปรับรางวัลบนเวที และได้ถ่ายรูปกับกลที นภสรขออนุญาตกอดชายหนุ่มบนเวที ซึ่งกลทีก็ยินดียิ่งเรียกเสียงกรี๊ดกราดให้แฟนคลับของเขาดังสนั่น เมื่อได้ผู้โชคดีครบ 10 คนแล้ว พิธีกรยังมีเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนคลับทุกคนที่เข้าร่วมชมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยการประกาศว่าจะมีผู้โชคดีได้ขึ้นมากอดผู้เข้าประกวดคนไหนก็ได้บนเวที และคนที่จะได้ขึ้นมาก็คือคนที่มีสติกเกอร์รูปดาวแปะอยู่ที่ใต้เบาะที่นั่งเพียงเท่านั้นเองคนทั้งฮอลล์ต่างพากันขยับกายก้มลงมองดูที่ใต้เบาะ แล้วเสียงกรี๊ดกราดก็ดังมาอีกไม่ขาดสายเมื่อคนที่ได้สติกเกอร์ แกะสติกเกอร์ออกมาแล้วทยอยเดินขึ้นมาบนเวที เพื่อกอดกับผู้เข้าประกวดที่ตนเองเชียร์ นับเป็นการประกวดรอบสุดท้ายที่ทั้งสนุกทั้งเซอร์ไพรส์และมอบความสุขให้กับทุกคนที่เข้าชมมากกว่าปีที่ผ่านๆมา คืนนั้นกว่าลลินาจะกลับมาถึงบ้านและได้เข้านอน เวลาก็เลยเข้าสู่วันใหม่มา2ชั่วโมง เพราะเมื่อกลับมาถึงบ้านนภสรยังโทรมาพูดคุยด้วยความตื่นเต้นและดีใจไม่หาย กว่าจะวางสายกว่าจะได้อาบน้ำเข้านอนลลินาก็ง่วงงุนเต็มที แต่กระนั้นเธอก็ยังไม่ลืมนึกถึงคนที่มีน้ำใจจัดสรรหาที่นั่งแสนใกล้ชิดให้กับเธอในครั้งนี้ ดังนั้นวันรุ่งขึ้นลลินาจึงกดดูบันทึกการโทรเข้าออกย้อนหลังจนพบเบอร์ของพีม จากนั้นก็รีบกดบันทึกแล้วรวบรวมความกล้าโทรหาเขา ที่ต้องใช้ความกล้านั้นเป็นเพราะว่าเธอไม่เคยโทรหาผู้ชาย นอกเหนือจากเรื่องงานเลยสักครั้ง พีมเป็นคนแรกที่เธอโทรหาด้วยเรื่องส่วนตัว เมื่อกดโทรออกหญิงสาวก็รอรับสายอยู่เพียงไม่กี่วินาที เขาก็กดรับแล้วพูดกับเธอทันที คุณนุ่นเป็นยังไงครับ คอนเสิร์ตเมื่อคืนสนุกไหม สนุกมากค่ะ ขอบคุณคุณพีมมากนะคะที่หาบัตรมาให้ แถมยังเป็นที่นั่งใกล้เวทีมากๆด้วย ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ บอกแล้วไงครับว่าเป็นการขอบคุณที่คุณนุ่นช่วยรายการของพวกเราในวันนั้น นั่นแหละค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณ น้องสอนยังฝากขอบคุณคุณพีมด้วยนะคะ ว่าที่นั่งใกล้เวทีมาก ดูหน้ากลทีได้ชัด แถมยังขึ้นบนเวทีได้ง่ายด้วย ว่าแต่พรุ่งนี้คุณพีมว่างไหมคะ อยากชวนคุณพีมมาที่ร้าน พรุ่งนี้จะเลี้ยงขอบคุณคุณพีมค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ เขารีบเอ่ยเหมือนจะเกรงใจ ลลินาจึงรีบกล่าวสำทับ ห้ามปฏิเสธนะคะ พรุ่งนี้เจอกันตอนมื้อเที่ยงค่ะ แค่นี้นะคะ หญิงสาวรีบชิงพูดและชิงวางสายทันที กลัวว่าเขาจะปฏิเสธ แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้คนโดนชวนยิ้มกว้างแค่ไหน กว้างขนาดที่ว่าคนที่นั่งทำงานอยู่ข้างๆ ยังเอ่ยปากแซวว่าเขายิ้มจนปากกว้างจะถึงหูอยู่แล้ว